เมื่อพินเริ่มสงสัยและคิดไม่ตกว่าทำไมน้ำผึ้งถึงจำแคนไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำผึ้งกันแน่ พินอยากรู้ความจริงจากปากของน้ำผึ้ง ซึ่งในตอนนั้นเธอกำลังหลับอยู่ วันต่อมาในระหว่างที่น้ำผึ้งนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จู่ๆเธอก็เกิดได้ยินเสียงไวโอลินทำให้เธอตกอยู่ในภวังค์และเดินตามเสียงนั้นไปตลอด จนได้เจอกับแพรพลอยกำลังสีไวโอลินอยู่ น้ำผึ้งดีใจมาก เธอจำเด็กคนนั้นที่เคยให้ขนมเธอได้ และรู้สึกถูกชะตากับแพรพลอยเหลือเกิน ดวงตาเธอเป็นประกาย แทบไม่ละสายตาราวกับเป็นลูกแท้ๆของตัวเอง แพรพลอยมาคุยกับน้ำผึ้งและขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับคุณน้าเอาไว้ น้ำผึ้งไม่เคยถือโทษโกรธแพรพลอยเลยสักนิด กลับดีใจมากด้วยซ้ำที่ได้เจอกันอีก เหมือนเป็นสายใยผูกพันระหว่างแม่ลูกที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนาน น้ำผึ้งมีความสุขมาก จนอยากจะกอดแพรพลอยสักครั้ง แพรพลอยก็รู้สึกดีและมีความสุขเช่นกัน ส่วนพินที่สงสัยว่าทำไมน้ำผึ้งถึงไม่ยอมให้แคนเข้าใกล้ จนเขาอดคิดไม่ได้ว่าน้ำผึ้งรังเกียจแคนลูกของเรา น้ำผึ้งจึงบอกว่าผึ้งไม่ได้เกลียดแคน แต่ในหัวผึ้งมีแต่ลูกผู้หญิง ผึ้งนึกไม่ออกว่าคลอดตอนไหน น้ำผึ้งจำเรื่องราวของลูกได้ แต่เรื่องอื่นกลับจำไม่ได้ แคนที่ตั้งใจเอาตุ๊กตาให้น้ำผึ้งเพราะคิดว่าน้ำผึ้งคิดถึงลูก หากมีตุ๊กตาตัวนี้อาจจะทำให้น้ำผึ้งจำเขาขึ้นมาได้บ้าง แต่พอแคนแอบได้ยินน้ำผึ้งบอกกับพินแบบนี้ เขาก็เสียใจมาก เผลอกำหมัดทุบกำแพงอย่างแรงด้วยความน้อยใจที่ได้ยินแม่พูดว่าจำไม่ได้ว่าคลอดเขาออกมาตอนไหนที่เป็นลูกผู้ชาย เสียงของแม่ดังกึกก้องอยู่ในหัว ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งเจ็บปวดร้องไห้ออกมาไม่หยุด ส่วนแก้วตาที่หวังอยากจะให้อิทธิหันมาสนใจเธอบ้าง ก็ยังคงทำทุกทางเพื่อเข้าหาอิทธิ จนเมื่อแก้วตาได้เข้ามาทำงานเป็นเลขาส่วนตัวให้กับอิทธิ พนักงานในบริษัทก็เริ่มซุบซิบเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอิทธิกับแก้วตาที่ดูใกล้ชิดกันเป็นพิเศษทำให้พิมพารู้สึกไม่สบายใจ เธอจึงถามเรื่องนี้จากแก้วตาน้องสาวของเธอทันที แก้วตายิ้มอย่างมีเรศนัยเหมือนกับว่าตัวเองกำลังเป็นคนสำคัญของอิทธิ เพื่ออยากที่จะเอาชนะพี่สาวและแย่งเอาทุกอย่างมาเป็นของตัวเองให้ได้ เมื่อน้ำผึ้งกลับมาที่บ้านสวน น้ำผึ้งเอาตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมากอดพลางคิดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เคยถูกแก้วตาลักพาตัวไป เธอจำได้ว่าตอนที่คลอดมามีพยาบาลที่ชื่อราตรีบอกว่าเธอได้ลูกสาว ยิ่งคิดเธอก็ยิ่งปวดหัวขึ้นมาทำให้น้ำผึ้งอยากเจอแพรพลอยมาก พิมพาแอบมาที่บ้านสวนจนได้เจอพิน พิมพาช่วยประคองพินกลับไปที่บ้าน อิทธิที่อยากจะรู้ว่าคนสวนที่พิมพาจ้างมาเป็นใครก็แอบตามมาจนได้เห็นพิมพาอยู่กับพินก็เกิดความไม่พอใจออกการหึงหวงขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าทั้งพิมพาและพินต่างไม่ได้คิดอะไรกันแบบฉันชู้สาวเลยสักนิด อิทธิเข้าใจผิดจึงโวยวายต่อหน้าพินที่กล้าจับมือถือแขนภรรยาของเขาลับหลังเขาแบบนี้ซึ่งพินยังไม่รู้ว่าอิทธิไม่รู้เรื่องที่พิมพาช่วยเหลือเขาให้ย้ายมาอยู่ที่บ้านสวนเพื่อมาทำงานเป็นคนดูแลสวนที่นี่พิมพาจึงบอกว่าไม่ใช่ความผิดของพิน เธอต่างหากที่ไม่ได้บอกความจริงกับพินเรื่องของอิทธิเธออยากจะช่วยเหลือแคนกับพินและครอบครัวของปุ๋ยที่กำลังตกระกำลำบากไม่มีที่อยู่ให้มาทำงานเป็นคนสวนคอยดูแลอยู่ที่นี่ เพราะรู้ว่าพินกับแคนเป็นคนดีและไว้ใจได้อิทธิจึงรู้ว่าคนสวนของพิมพาก็คือพินนั่นเองซึ่งพินก็มีน้ำผึ้งเมียที่เป็นคนบ้าความจำเสื่อมที่ต้องคอยดูแลด้วยน้ำผึ้งยังคงต้องมารับยากินอย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาลก็ได้เจอกับแพรพลอยเข้าพอดีน้ำผึ้งดีใจมากเหมือนกับว่าได้เจอลูกสาวแท้ๆของตัวเองแพรพลอยมาสีไวโอลินให้คนที่โรงพยาบาลนี้ฟังอยู่เป็นประจำเมื่ออิทธิเห็นแพรพลอยคุยกับน้ำผึ้งอย่างคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเขาก็ไม่พอใจมากที่แพรพลอยขัดคำสั่งของเขาทั้งที่เคยสัญญากันไว้แล้วว่าไม่ให้แพรพลอยเข้ามายุ่งกับครอบครัวของพินอีกอิทธิด้วยความกลัวว่าน้ำผึ้งที่เป็นคนบ้าจะมาทำร้ายแพรพลอยอิทธิจึงมาคุยกับตำรวจเพื่อให้ช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้กับแพรพลอยด้วยยิ่งเมื่อรู้ว่าพิมพาแอบช่วยเหลือครอบครัวของพินช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลและค่ายาในการรักษาน้ำผึ้งและคอยดูแลครอบครัวของพินเป็นอย่างดีให้ที่อยู่ให้ที่ทำมาหากินเขาก็ยิ่งรู้สึกผิดหวังในตัวของพิมพาคนที่เขาไว้ใจและเชื่อใจมากที่สุดที่เป็นทั้งรักและเป็นทั้งเพื่อนตายกลับกลายมาเป็นคนที่ปิดบังเขามาตลอดพิมพาเสียใจมากและรู้สึกผิดต่ออิทธิที่เธอจำเป็นต้องปิดบังเขา แต่ที่ทำไปก็เพราะเป็นเจตนาดีอยากช่วยเหลือครอบครัวของแคนให้มีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็เท่านั้นแต่มันกลับทำให้อิทธิกลายเป็นไม่เชื่อใจในตัวพิมพาขึ้นมาทำให้ความรักระหว่างอิทธิกับพิมพาเริ่มสั่นคลอนเบิร์ดชวนพินกับน้ำผึ้งไปทำบุญต่อที่วัดร่วมงานวันก่อเจดีย์ทรายซึ่งพิมพาแพรพลอยใบหยกรวมถึงแก้วตาก็ตามมาที่งานนี้ด้วยปุ๋ยถือโอกาสนี้ทำหน้าที่เป็นโฆษกหยอดมุกตลกเชิญพินขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีโดยมีเบิร์ดคอยช่วยประคองพินไปยังเวทีพินร้องเพลงคนบ้านเดียวกัน น้ำผึ้งแต่งตัวสวยมาให้กำลังใจพินอยู่ข้างเวที โดยมีพิมพาและแก้วตายืนอยู่ด้วย แก้วตาแสดงสีหน้าท่าทางไม่พอใจ ผิดกับคนอื่นๆ ที่ต่างช่วยกันปรบมือให้กำลังใจพินกันยกใหญ่ ระหว่างนั้นเบิร์ดหันไปสบตาใบหยกราวกับเป็นคนที่กำลังตกหลุมรักกัน และชวนทุกคนลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ที่ได้มีนักร้องคนดังมาร้องเพลงสดให้ฟังอย่างไพเราะจับใจ แคนแพรพลอยกับส้มโอ ก็ต่างมีความสุขตามไปด้วย เสียงร้องของพินสร้างความสุขให้กับทุกๆคนในงานอย่างมาก เมื่อแก้วตาที่รู้ว่าน้ำผึ้งยังไม่ตาย และกลัวความลับจะถูกเปิดเผย เธอจึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง แก้วตาบุกไปหาน้ำผึ้งทำทีเอาของบางอย่างไปให้ เมื่อรู้ว่าน้ำผึ้งกำลังจะออกไปเก็บดอกบัวที่สระ ก็อาสาเป็นคนพายเรือให้กับน้ำผึ้ง จังหวะที่น้ำผึ้งกำลังจะเก็บดอกบัวอยู่นั้น แก้วตาจึงถือโอกาสนี้ทำร้ายใช้ไม้พายตีน้ำผึ้งจนตกน้ำไป น้ำผึ้งจมอยู่ในน้ำ แก้วตาคิดว่าน้ำผึ้งคงไม่รอดแล้ว แต่โชคดีที่เบิร์ดกับใบหยกมาเจอเข้าซะก่อน เลยช่วยกันพาน้ำผึ้งไปส่งยังโรงพยาบาล พินกับแคนที่รู้ข่าวว่าน้ำผึ้งเข้าโรงพยาบาล ก็รีบพากันมาดูแลอาการทันที พินเข้าไปเยี่ยมน้ำผึ้งด้วยความเป็นห่วง น้ำผึ้งเมื่อฟื้นขึ้นมา พินก็ถามว่าใครเป็นคนทำร้ายน้ำผึ้ง จู่ๆความทรงจำในอดีตก็ค่อยๆกลับมามากขึ้น ยิ่งเธอคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยถูกแก้วตาทำร้าย และครั้งนี้ก็เช่นกัน เธอก็ยิ่งปวดหัวรุนแรงขึ้นมาก เอ่ยเรียกชื่อแก้วตาออกมา อย่าเอาลูกของเธอไป อย่าทำร้ายเธอ และเล่าเรื่องเธอที่ลงไปเก็บดอกบัวในสระบัว แล้วก็จมลงไปในน้ำ พินที่ได้ฟังก็เริ่มสงสัยว่าน้ำผึ้งบาดเจ็บในครั้งนี้ น่าจะเป็นฝีมือของแก้วตาเป็นแน่ แต่ยังหาหลักฐานเอาผิดแก้วตาไม่ได้ หลังจากที่น้ำผึ้งหายดีออกจากโรงพยาบาล พินกับแคนต่างช่วยกันดูแลน้ำผึ้งคอยทำทุกทางที่จะทำให้น้ำผึ้งฟื้นความทรงจำเพื่อหวังว่าสักวันน้ำผึ้งจะจำเรื่องราวในอดีตของเราได้ทั้งหมด วันหนึ่ง แพรพลอยถูกคนร้ายลักพาตัวไป พินกับเบิร์ดที่รู้ข่าวก็ช่วยกันออกตามหา โดยอิทธิได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้นำทีมช่วยกันออกตามหาด้วยเช่นกันจนกระทั่งพินได้เจอแพรพลอยถูกจับมัดเอาไว้ พินหาทางช่วยเหลือแพรพลอยจนหนีออกมาและพากันหลงไปอยู่ในป่า ราตรีที่ตกที่นั่งลำบาก เหตุเพราะติดการพนันอย่างหนัก ราตรีที่จิตใจชั่วร้าย จึงวางแผนสั่งคนมาจับตัวแพรพลอยไปเพื่อเรียกค่าไถ่ แก้วตาที่รู้ว่าราตรีวางแผนลักพาตัวแพรพลอยก็หาทางเข้าช่วยตำรวจเข้ามาจัดการยิงสกัดแก้วตาจึงเอาตัวไปปกป้องทั้งคู่เอาไว้จนในที่สุดแก้วตาก็ถูกคนร้ายยิงจนถึงแก่ความตายในที่สุดแพรพลอยและแคนต่างเสียใจร้องไห้อย่างหนักจากเหตุการณ์อันน่าตกใจในครั้งนี้ส่วนราตรีที่คิดจะหนีออกนอกประเทศก็ถูกตำรวจจัดการวิสามัญฆาตกรรมจนเสียชีวิตไปด้วยเช่นกันในขณะที่การตายของแก้วตาไม่สูญเปล่าแม้เธอจะเคยก่อกรรมทำเข็ญทำชั่วมามากเธอต้องชดเชยด้วยชีวิตของเธอแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่สามารถส่งต่อแสงสว่างให้กับคนที่ตามืดบอดได้และแล้วผลของความดีที่พินได้กระทำมาตลอดก็ส่งผลให้มีผู้ใจบุญมาบริจาคดวงตาพินโชคดีผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาจากดวงตาของแก้วตาพินได้กลับมามองเห็นอีกครั้งทั้งแคนและน้ำผึ้งต่างก็ดีใจมากที่พินกลับมามองเห็นเหมือนคนปกติอีกครั้งถึงแม้ว่าชีวิตของพินจะเจอมรสุมมาอย่างหนัก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เพราะมีน้ำผึ้งคอยอยู่เคียงข้างและคอยเป็นกำลังใจที่ดีให้เขาเสมอมาพินค่อยๆช่วยเหลือน้ำผึ้งเพื่อฟื้นความทรงจำจนในที่สุดความจำของน้ำผึ้งก็กลับมาเป็นปกติน้ำผึ้งจำได้ทุกอย่างและรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายเธอน้ำผึ้งจึงเล่าความจริงทั้งหมดให้พินฟังว่าแก้วตาวางแผนหลอกเธอให้ไปพบและทำร้ายเธอแทบปางตายโดยมีพยาบาลชื่อราตรีร่วมมือด้วยพาเธอไปที่คลินิกเถื่อนแล้วฉีดยาให้เธอคลอดก่อนกำหนดทั้งยังลักพาตัวลูกสาวของเธอไปด้วยร่างของเธอถูกทิ้งไว้ที่กองขยะโชคดีที่เป้ามาช่วยเธอไว้และเป็นคนดูแลเธอเป็นอย่างดีจนกระทั่งเป้าต้องมาตายไปเพราะช่วยเหลือแคนพินพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจนรู้แล้วว่าแก้วตาได้ฆ่าเผาปิดปากด้วยนั่นก็แสดงว่าลูกสาวของอิทธิกับพิมพาก็น่าจะเป็นลูกสาวของเขาอย่างแน่นอนและเหตุผลที่แก้วตาไม่ยอมให้เข้าใกล้กับแพรพลอย ก็เพราะรู้ว่าแพรพลอยเป็นลูกของน้ำผึ้งแต่เพื่อความแน่ใจพินจึงหาทางพิสูจน์ความจริงด้วยการนำเส้นผมของแพรพลอยไปตรวจสอบ DNA จนพบว่าแพรพลอยคือลูกสาวของเขากับน้ำผึ้ง เมื่อพินกับน้ำผึ้งแน่ใจแล้วจึงคิดที่จะบอกความจริงกับอิทธิและพิมพาว่าแก้วตาคือคนที่สลับลูกของเขากับพิมพาไปให้พินแก้วตาคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดทำให้ทั้งสองครอบครัวต้องพลัดพรากจากกันอิทธิกับพิมพาที่รู้แล้วว่าแก้วตานั้นหลอกลวงกล้าทรยศหักหลังพวกเขาก็ผิดหวังเป็นอย่างมากแต่ก็ยอมให้อภัยอโหสิกรรมต่อกันเพราะสุดท้ายแล้วแก้วตาก็ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือแคนลูกของพวกเขาไว้ ทั้งอิทธิและพิมพาต่างดีใจมากที่รู้ว่าแคนคือลูกของพวกเขา โดยเฉพาะพิมพาที่เอ็นดูแคนมากเป็นพิเศษ เหมือนเป็นสายใยผูกพันระหว่างแม่กับลูก อิทธิและพิมพาได้แคนลูกชายกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของพวกเขา ทั้งคู่ต่างชื่นชมและภูมิใจที่พินสามารถเลี้ยงดูแคนลูกชายของพวกเขาให้เติบโตมาได้เป็นอย่างดี เบิร์ดกับใบหยกในตอนแรกเกลียดกันมาก ก็ต่างกลายเป็นว่ากลับมาตกหลุมรักกันและเปลี่ยนสถานะกลายมาเป็นคนรักในที่สุด ส่วนพินกับน้ำผึ้งก็ได้พาแพรพลอยกลับมาอยู่ด้วยกัน น้ำผึ้งนำแหวนวงนั้นที่พินเคยให้เธอมอบให้กับแพรพลอย พินที่เคยสัญญาว่าจะจัดงานแต่งงานให้น้ำผึ้งได้ใส่ชุดเจ้าสาวที่สวยที่สุดในโลก และจะซื้อแหวนเพชรให้น้ำผึ้ง พินได้ทำตามสัญญาที่เคยทำไว้กับน้ำผึ้ง พินจัดงานแต่งงานพร้อมกับจดทะเบียนสมรสและมอบแหวนเพชรให้กับน้ำผึ้ง จนในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง เป็นครอบครัวที่อบอุ่น คอยดูแลกันและกันให้มีความสุขตลอดไปชั่วกาลนานเทอญ สาธุ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ